สวัสดีครับผมวันนี้ผมเซลจอห์นนุออโต้คาร์ดงมอไฟนะครับ วันนี้ผมก็จะพาชมรถนะครับ เป็น BT ห้าสิบ Pro นะครับ คันนี้เป็นปี สิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ BT ห้าสิบ Pro Open Cab นะครับ สามารถเปิดแคปได้คันนี้ ยกสูงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ ยังมองหารถอยู่นะครับ อันนี้ก็ผ่อนเบาๆนะครับอันนี้ เจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ คันนี้ BT ห้าสิบ Pro นะครับ ปี สิบสี่ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ อันนี้สีฟ้าสวยเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึงครับ นี่ครับ ไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นี่เลย ฟรีดาวน์นะครับ นี่ฟรีดาวน์เลย เป็น Open Cab ครับ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่ง ครับ แปดสิบสี่ เดือน ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ หรืออยากรับเงินทอนกลับบ้านด้วยก็ได้นะครับ คันนี้ นี่ครับ เป็นหกเกียร์ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เซลจอนนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ครับ แอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ